คลิปนี้เรามาดูวิธีการอัปโหลด วิดีโอ YouTube นะครับผม ไปที่แอปพลิเคชัน YouTube ครับ ไปที่ วิดีโออัปโหลดนะครับ เลือก
ดัดสติกเกอร์ PP นะครับผม
คลิปที่เราต้องการอัพนะครับผม
สติกเกอร์ PP เนี่ยเวลาเราพิมพ์
ตรงนี้ก็จะมีการสามารถที่จะตัดต่อได้นะครับ
ใส่ตัวก็
ว่าเราต้องการคลิปอยู่ที่เวลาไหน
มันก็จะใกล้ มันก็จะ
นะครับ
นะครับผม
พอเลือกแล้วเราก็กดถัดไป ก็จะมีเมนูของการปรับ แสงปรับสีได้เล็กน้อยนะครับผม หลังจากนั้นกดถัดไปครับผม แล้วก็มีในส่วนของการตั้งชื่อนะครับ ครับผม มีคำอธิบายนะครับคลิปครับผม แล้วก็มีเลือกว่าเป็นสาธารณะไม่เป็นสาธารณะส่วนตัว กำหนด เวลาไว้นะครับผม นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ เลือกสถานที่ตำแหน่งที่เราถ่าย ที่เราทำการอัปโหลดได้ ครับ หลังจากนั้นกดถัดไปครับผม แล้วก็มีตัวเลือกว่าวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็ก วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก เป็นต้นนะครับผม หลังจากนั้นเรากดอัปโหลดเลยนะครับผม ก็ ทำการรอ นะครับ หลังจากนั้น เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้วิดีโอ YouTube ครับผม ขอบคุณครับ